การเจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์ต่างประเทศนะครับปีนี้อย่างที่ท่านนายกสุวิทย์กล่าวนะครับ เรามีสำนักพิมพ์จากต่างประเทศเข้าร่วม 38 สำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์ในประเทศเข้าร่วม 77 สำนักพิมพ์จาก 14 ประเทศและเขตแดนนะครับ นอกจากนี้ยังมีสำนักพิมพ์และหน่วยงานองค์กรจากนานาชาตินะครับ เข้ามาร่วมในส่วนของนิทรรศการหนังสือนานาชาติในงานหนังสือด้านล่างนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่จะขยายเผยแพร่ลิขสิทธิ์หนังสือไทยไปยังนานาชาติ รวมถึงยังเป็นโอกาสที่เผยแพร่การซอฟต์พาวเวอร์ทางหนังสือนะครับ ให้แก่ประเทศไทยเป็นอย่างดีด้วยนะครับ งานของ Bangkok Write Fair จัดขึ้น 2 วันนะครับ ในวันที่ 28 และ 29 มีนาคมนะครับ โดย ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเริ่มเปิดงานแล้วก็จะมีการเจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์ เราคาดว่าจะมีมูลค่าการซื้อขายลิขสิทธิ์มากกว่า 70 ล้านบาทนะครับ รวมถึงจะมีการซื้อขายลิขสิทธิ์มูลค่าในระยะยาวนะครับมากกว่า 100 ล้านบาทนะครับ โดยโอกาสในครั้งนี้นะครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่สำนักพิมพ์ไทยจะได้พบปะกับสำนักพิมพ์ต่างประเทศโดยตรงไม่ต้องผ่านตัวกลางนะครับ ช่วยลดต้นทุนการเจรจาซื้อขายแลกเปลี่ยนลิขสิทธิ์ ลดตัวกลางนะครับ แล้วก็เปิดโอกาสนะครับให้มีการพบปะพูดคุย เป็นโอกาสที่จะทำให้ประเทศไทยเรานะครับเป็นศูนย์กลางการซื้อขายลิขสิทธิ์ของอาเซียน แล้วก็ของเอเชียต่อไปตามแผน ระยะยาวของทางอนุกรรมการส่งเสริมอุตสาหกรรมหนังสือครับ